So whatever you play, pay with Razer Gold.
ในช่วงต้นเดือน 6 นี้นะครับ มีแนวโน้มว่าปืน AK กระบอกนี้จะเข้ามานะครับ สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับ ก็มี Spoil Premium Crate ทั้ง 2 กล่องนะครับ และรวมถึงทางด้านของปืน AKM Upgrade ด้วยนะ เพราะ skin ได้มีการหลุดมาแล้วนะครับ จริงๆก็มีหลุดเป็นภาพเล็กๆน้อยๆแหละ แต่ว่านี่คือเราได้เห็นทางด้านของตัวอัปเกรดด้วยนะ ชุดแรกเลยนะครับ ที่มีการหลุดออกมาก็จะเป็นทางด้านของกัปตันวูฟนะฮะ ชุดก็น่ารักดีแต่ก็ยังเฉยๆอยู่นะ ยังไม่ได้ดึงดูดอะไรผมมากมาย ยังเฉยๆยังเฉยๆในช่วงต้นเดือน 6 นี้นะครับ มีแนวโน้มว่าปืน AK กระบอกนี้จะเข้ามานะครับ Wandering Tyrant นะครับ AKM Level 1 อันนี้แค่ Level 1 นะ และนี่ก็คือ Level 3 นะครับเดี๋ยวก็คือ skin ระดับกลางนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดอัพเต็มสูบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่โดนใจสำหรับผมนะ และสำหรับ Elimination Broadcast หรือก็คือ Kill Feed นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่ ถือว่าโอเค อย่าลืมนะว่านี่คือกระบอก Level 8 นะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้กระบอก Level 8 นะ มี Glorious Moment ด้วยนะครับ และที่ห้อยก็จะเป็นตัวนกเล็กๆ และสำหรับกล่องนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะ เป็นการดีไซน์ที่ผมว่าโอเคเหมือนกันนะ ก็ดูขลังดีฮะ ดูขลังดี แล้วถ้าเกิดว่ามันมีไฟอะไรอย่างนี้จริงๆนะ ถือว่าดูดีนะครับ ใช้ได้เลย และสำหรับ Glorious Moment นะครับ เมื่อเราทำการยิงคนตายนะครับ ก็จะเป็นตัวหุ่นนี้โผล่ออกมาก่อนที่จะกลายเป็นกล่องนะ ถือว่าโอเคเหมือนกันสำหรับปืน Level 8 แต่สุดท้ายแล้วโดยรวมนะครับสำหรับผมแล้วยังถือว่า สวยแต่ยังไม่สุด
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับ
แล้วถัดมานะครับ Lucky Spin ในต้นเดือนหน้านะครับ เป็นภาพประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีให้เห็นชุดแบบตัวเต็มนะครับ แต่ก็มีภาพหลุดออกมาอยู่ พอใช้ได้อยู่นะ แล้วสำหรับกล่องพรีเมียมนะครับ จะมาในช่วงวันที่ประมาณ 26 นี้นะครับ ก็อาจจะมีบวกลบเล็กน้อย แต่โดยรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ชุดที่จะเข้ามาก็จะเป็นชุด Underrated นะครับ ถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลย ไม่แย่ ไม่แย่ ดูดี ดูดี สวยนะ ผมชอบสีม่วงประมาณเนี้ย สีม่วงแบบมันสะท้อนอ่ะ มันสวย สวยจริง และอีกชุดหนึ่งที่จะมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Primordial Set นะครับ อันนี้ก็ดูเก๋ดี ออกแนวเหมือนกับมัมมี่ 2020 ไหม แต่แบบแค่ไอ้มัมมี่เหลืองอ่ะ แต่แค่แบบ <laughs> อีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น และอีกเซตหนึ่งนะครับ Draconic Cavalier อันนี้เฉยๆนะเฉยๆแล้วสำหรับกล่องพรีเมียมถัดไปนะครับในช่วงปลายเดือนที่ 6 นะครับก็จะมีชุดนี้นะที่ผมเคยได้ spoil ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งจะมาพร้อมกับไอตัวเขียวๆนี้นะอันนี้ผมก็เคยได้ spoil ไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วขอตัวลาไปก่อนละกันและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ